น้าตื่นลูก พี่น้า ไปโรงเรียนลูก
I watch you as you drive.
ไปโรงเรียน เลย ป่ะ
Do you know I'm looking?
ริคุ ริคุไหนดูสิลูกหนูไม่สบายหายไหม ตัวร้อนไหม เออริคุตัวไม่ร้อนนะลูก อ่ะ ลงมาดูก่อนลูกก่อนเหรอลูกก่อนว่าไออะไรยังไงไหมป่ะ ไปลูก ไปลงลูกป่ะ ตื่นนะ อ่ะริคุหนูวัดไข้ก่อนลูก อ่ะ 36.2ไม่มีไข้แต่ว่าไอมาก เดี๋ยวมาโทรหาเซนเซเลยก่อนแป๊บนึง ก็สรุปว่าวันนี้ริคุก็อยู่บ้านนะเพราะว่าไอเยอะแต่ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนอกจากไอแรงก็เลยอ่ะเดี๋ยวกินยา ยาแก้ไอ แบบเม็ดแล้วก็ยาแก้ไอแบบอมนะคะสองอย่างเลย วันนี้นะไปเดี๋ยวเราเต็มตัวไปโรงเรียนกันลูกนี่นะไปโรงเรียนคนเดียววันนี้ เตรียมกระเป๋าแล้ววันนี้ลีนะบอกว่า อาหารที่โรงเรียนอร่อยด้วยนะคะเมื่อกี้ลิคุแบบอุ๊ยวันนี้อาหารโรงเรียนอร่อยซะด้วย <laughs> คือเด็กเขาจะรู้เพราะว่าเขาจะให้เมนูมาก่อนแล้วว่าวันไหนมีอะไรนะคะวันนี้บอกมีเค้กด้วย
めちゃくちゃ美味しい。
แล้วมันคืออะไรอ่ะลูกวันเนี้ย
フライドチキンとか。
fried chicken ไก่ทอดเงี้ยเหรอ
さっきあったよ。
แล้วก็มีเค้กด้วยเนาะ
あとポテト、ポテト。
มี potato ด้วยเหรอโอ้โห
あれ、ポテトあったっけ？忘れ。
อ้าวอดกินเลยอ่ะ <laughs> ไปโรงเรียนคนเดียวนะวันนี้ เนี่ยค่ะวันนี้ก็หนาวมากนะคะ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนจะหนาวมากอุ๊ยนี่นาเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรตกลงมาเลยอ่ะลูกหิมะหรือเปล่าอ่ะ เล็กๆโดนหน้ามาม่า
Stay here forever. I'm loving this moment.
บายลูกบาย
Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
ตาลูก เลโอคนอื่นเขาใส่เสื้อกันหนาวจัดเต็มมากเลยนะหนูเอาเสื้อกันหนาวเปล่า เนี่ยเห็นไหมเขาใส่เสื้อกันหนาวกันทุกคนเลยอะ
This moment, can we stay here forever? Forever, forever, forever.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
มาม่าไปนิวคังไปตมหนูไปด้วยใช่ไหมลูก
นี่กันได้
นิวคังคือที่ไปทำวีซ่าที่หมาเคยไปอ่ะหนูก็เคยไปไปนั่งรออ่ะอยู่ตรงแถวนู่นนาโกย่านู่น เอ้ยแต่มันไม่ได้เป็นนาโกย่านะบอกไว้ก่อน <laughs> ไปนิวคังแต่ไปก็ได้อาศัยมัสกุใส่อะไร อยากไปด้วยนะคะ อ่ะไปแล้วใส่มัสกุด้วยลูกไป
You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here?
ก็ขึ้นทางด่วนมานะคะ จากบ้านเรามาที่นิวคังหรือตมค่ะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หนาวอ่ะลมแรงมากเลย นี่ครูก็มาด้วยนะคะ ปกติส่วนใหญ่ก็จะขึ้นรถไฟมานะคะ แต่วันนี้ป้าป่าเขาขับรถมาส่งนะคะ คือก็จะมาปรึกษาเกี่ยวกับว่าแบบยื่นวีซ่าถาวรไปปีที่แล้วค่ะ แล้วแบบมันไม่ผ่าน แต่จริงๆก็เหมือนจะรู้สาเหตุอยู่แล้วแหละว่าเราอะ ไปยื่นภาษีช้า เขาให้ยื่นเดือนมีนานี่ก็ไปยื่นเดือนพฤษภาอะไรมันก็ไม่น่าจะผ่าน เพราะเขาก็ตรวจไปแบบอ้าวคนนี้ไม่ยื่นภาษี แต่ก็มาเพื่อความชัวร์ครั้งหนึ่งนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมหรือมีเหตุผลอื่นหรือเปล่า ให้ริคุมาซื้อของกินแล้วก็นั่งรอตรงนี้นะคะ ส่วนวีเสร็จเรียบร้อยค่ะ รู้แล้วค่ะว่าโอเคยังไงก็กับภาษีอะค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน จ่ายครบอะไรลูกเอาซื้อขนมมากินเรียบร้อยอ่ะมาขอเงินตังทอนมาไปซื้อน้ำก่อน
あれか
ซื้อน้ำก่อนนะคะ อันนี้ดูแบบขวดสวยดี อันนี้ถ้าซื้อของขนม3ชิ้นนะคะ จะได้แฟ้ม1อัน เดี๋ยวกำลังคิดก่อนว่าจะซื้อไหม ก็น่ารักดีนะคะเรื่องนี้ โอเคป่ะลุกขึ้นรถได้มา ป่านอนรอในรถนะคะ ตอนนี้เสร็จเร็วไม่รอคิวคนไม่ค่อยมีอะคนน้อยมาก
This moment, can we stay here Forever, I'm loving this.
ลูกลงมาแวะซื้อของก่อนนะคะ ซื้อนมอะไรพวกนี้หมดแล้ว พอดีแบบแวะร้านซุปเปอร์ถูกนะคะ เราซื้อแอปเปิลดีกว่า ขายเป็นถุงนะคะ อุ๊ยได้เยอะอยู่ 5 ลูก 5 ลูก 600 เยนก็ถือว่าถูกมาก มา นี่มันเป็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก นึกว่า โอ้โห ใหญ่ไปไหมเนี่ย อุ๊ย 300 เยนก็ถูกนะลูก ลองซื้อไปเนาะ เอ้ย แต่มันดูเน่าแล้วอะ ไม่ได้ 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 เน่า อันนี้เด็กๆกินนะคะ ที่นี่ของถูกจริงนะคะ เนี่ยค่ะ กุ้งราคาแบบ อุ๊ย 300 เยน 200 เยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าถูก แล้วก็แบบมีหลายชนิดมากๆด้วยค่ะ มันต้องตัดเองนะ ทำได้ใช่ไหม
生で食べる？
เออ กินแบบปลาดิบลูกใช่ อันนี้ก็คือราคาถูกนะคะ เป็นแบบเหมือนส่วนเศษๆอะค่ะ ก็จะถูกหน่อย อุนางิคือถูกมาก 1,300 เยน ใหญ่ชิ้นใหญ่มากด้วยนะคะ อันนี้ก็ดูค่ะ ข้างในไส้เยอะมาก อันนี้แบบอารมณ์เอาไปแทนลูกชิ้นนะคะ แต่ถูกมาก 200 เยน โอเค อ่ะเรียงก่อนเรียงเนาะ โอเค ซื้อนมก่อนนะ ที่นี่มีนมอันนี้ถูกมากเลยไม่ถึง 200 เยน ปกติเราต้องซื้อ 250 เยน ไม่ถูก นี่น่ารักอ่ะ เค้กอะไรลูกช็อกโก้หรอ น่ารักจังเลย 300 กว่าเยนถูกมากลูก ถ้าหนูจะกินซื้อได้นะ เพราะมันแบบปกติมันควรจะ 500-600 เยนนะเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ย หนูอยากได้เค้กอันนี้เหรอ เค้กนี้ก็ถูกมาก 2,000 เยน อุ้ยถูกไปไหน เราจะซื้อไปไหมอ่ะ ซื้อเหรอ ซื้อก็ได้นะ <laughs> ซื้อไปแล้วเก็บไปไหนอ่ะ <laughs> เขาให้กินวันคริสต์มาสนะ แต่ก็ได้แหละ รอเข้าตู้เย็นได้ เข้าช่องฟรีซได้ นี่เขาเขียนว่าหมดอายุวันที่ 27 โอ้โห กินเลยลูกกินเลย ริคุมันมี2รสนะลูก มันมีช็อกโกแลตกับธรรมดา หนูดูด้วยเลขอะไร เอาอยู่ดีๆก็ได้มาซื้อเค้กคริสต์มาสแต่ถูกเพราะว่าอีกร้านหนึ่งยังไม่ไปจองอะ <laughs> เอานี้เลยก็ได้ อ่ะ อันนี้ได้เลยลูก ใช่ใช่
落とした、嘘。
ของทอดราคาถูกมากนะคะ 50 เยน 70 เยน ปกติที่อื่นจะ100กว่าเยนนะคะ ปลาทอด 50 เยน คือมันไม่ได้เลยที่อื่นมันคือเป็น100เยนนะคะ อันนี้ก็ถูกมากจริงๆ และนี่คือข้าวกล่องราคาไม่ถึง200เยนนะคะ ถูกมาก ใหญ่มาก 198 เยน อันนี้แบบสปาเกตตี้ 100 เยนได้เยอะด้วยนะคะ ถูกด้วย คอรเกะ 4 อัน 100 เยนนี้ก็ถือว่าถูกสุดๆเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย ตายละ 100 เยนจะเยอะไปไหน หนู ซื้อไปให้เลโอไหมเนี่ย อ่ะ ซื้อไปฝากเลโอหน่อย 100 เยน 100 เยน อันนี้คือโฮเทลดูโชกุปัง ขนมปังโรงแรมนะคะ อันนี้คือเห็นราคาแตกต่างชัดเจนจากที่อีออนนะคะ คือที่นี่อันนี้ 100 เยน อีออน 170 เยนหรือเปล่า แพงมาก อันนี้ถูกสุดๆ เนี่ย อีออน 170 เยนนะคะ แต่ก็คือร้านนี้มันไม่ได้ใกล้บ้านนะคะ มันไกล วันนี้มันเป็นทางผ่านกลับบ้านพอดีก็เลยแวะได้ค่ะ แล้วแบบอันเนี้ยค่ะ ที่อื่นดังโกะเขา3อันนะคะ 3อัน 100 เยนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อ่ะ 4 อันไปเลย ทุกคนกินแน่นะลูก โอเค โอเค ให้เลโอ ให้เลโอเขาหยิบไปเผื่อเลโอลินะด้วย นี่เหรอลูก
うん。
อะไรอ่ะ ซอสพริกเผ็ดสุดๆ
レオが好きなやつだ、これ。
เอานี้แหละทุกคนน่าจะชอบ
まあ知らないけど。
นี่ยำยำรสต้มยำกุ้งนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ 5ห่อ300 เยน อุ้ย ก็แปลว่าถูกอยู่นะคะเนี่ย แบบจริงๆ คือจะมาซื้อนมกับไข่นะคะ เอาไปมาเต็มรถอีกแล้ว ไม่แล้วมะหม่าลืมอีกแล้ว ว่าที่นี่เขาให้จ่ายเงินสด แล้วก็หยิบเอาหยิบเอา ไม่ดูกระเป๋าตังค์เลยว่ามีเงินสดหรือเปล่า ไม่เขาคิดแบบ1กรัม2เยนลูก จะซื้ออันเดียวไม่ได้ลูก แต่มันสวยเนาะมะชอบสีอะ
ない。
อะไร
ガム。
ก็ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
じゃあお菓子。
ซื้อเยอะมากนะคะ รวมทั้งซื้อเค้กด้วย 11,000 เยนค่ะ ถูกจริง ซื้อเยอะสุดๆ อันนี้เป็นที่ทำการอำเภอของเมืองข้างๆนะคะ เมืองโคมากิ แล้วแบบไปเทียบกับเมืองบ้านเรา <laughs> คนละเรื่องกันอย่างแรง มาแวะกินข้าวเที่ยงที่ sushiro นะคะ
If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
หยิบมาเยอะๆหน่อยลูก
Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
อ้าวแล้วหนูไม่อิ่มเหรอลูกกลับมาก็มาชิมเลยเนี่ย ฮะ
コットンキャンディーこれ。
ไม่ใช่มั้ง
え、そうだよ。
จริงเหรอ cotton candy เนี่ยนะ
じゃあ食ってよ。
อ๋อ ก็กลับบ้านมาหยอดตาน้องๆนะคะนี่ น้องซัมเมอร์ถอดให้แล้วนะคะถอดที่ครอบให้ละ เพราะว่าเขาแบบค่อนข้างจะหายดีแล้วค่ะ เหลือจุดขาวๆส่วนสตาร์ หนูใส่ไปก่อนนะเพราะหนูยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ อดทนอีกนิดนึงนะโอเค แม่บ้านมาทำความสะอาดแล้วก็กลับไปเรียบร้อยนะคะทีนี้เดี๋ยวมีต้องออกไปเซเว่นค่ะไปกดเงินนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้เราต้องมากดเงินที่ตู้ ATM ของเซเว่นนะคะ นิโคทำการบ้านต่อสิลูก มาทำการบ้านแล้ว นิโคก็ต้องมานั่งทำการบ้านต่อจากเมื่อคืนนะคะแล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้ว เพราะวันนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปข้างนอกแล้วไม่เห็นไอเท่าไหร่เลยนะกลับมาบ้านพอดีค่ะ มาม่าก็นึกว่ามาจะขับรถผ่านหนูนะไม่ผ่านหนูเดินมาถึงช้ากว่ามาม่า นิคุหยุดเรียนใช่ไหมคะเมื่อกี้เพื่อนนิคุก็ปั่นจักรยานมานะคะเอาใบนี้จากคุณครูมาให้นะคะคุการบ้านมาแล้วจ้า การบ้านจ้ะ
学校行ったの？
อ่ะการบ้านลูกการบ้านมาเพิ่ม <laughs> ทำต่อไป
ねえ、お前が言ってたのこれだよ。
เนี่ยการบ้านปิดเทอมหน้าหนาวมาแล้วนะอุ๊ยใครวาดแต่วาดสวยสวยลูก
あ、これ一緒。うん、一緒。一緒。あ、それ、
เนี่ยงานใครวาดวาดสวยมาก
一年。あ、一年生、一年生、一年
อันนี้เป็น iPad ที่โรงเรียนเขาให้ใช้นะคะใช้ถึงป.6 เลยเป็นของแต่ละคนมีคนละอันเลยนะคะ iPad แล้วก็เซนเซบอกว่านี่คุณอย่าเพิ่งมาดูของน้องลูก แล้วเซนเซบอกว่าลินาวาดรูปใน iPad สวยมากให้เอาให้คุณแม่ดูด้วยนะคะอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยขอดู
あ、じゃあよね。
ส่วนลิคุหนูไปทำการบ้าน
私母だから。
เร็ว ไปทำการบ้านเร็วๆไม่ต้องมาอยากดูที่น้องวาดไปไปไป ฮะ
学校持ってきちゃった。
เอ้าไม่ได้เอามาเหรอ โอ้ยมาอุตส่าห์จะรอดูผลงานหนู พรุ่งนี้เอามาด้วยนะรอดู
Forever, forever, forever.
โอ้ยนะบอกว่าลบไปหลายอันแล้วอะไรไม่เห็นเลยเห็นแค่เนี้ยน้อยมากเลยเสียใจอ่ะ
なんで？
ก็มาม่าอยากดูอ่ะ หนูอย่าลบสิให้มาดูก่อนหนูวาดสวยทุกอันลูก
12万でした。12万円。めっちゃいいよ。
ของหนูมีอะไรลูก
ないよ。
อันนี้ของ
ほとんどスライダーだけだ。
เลโอนะคะ
ほとんどジジジジ
ส่วนของลิคุนี่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยไม่มีมาเขาให้เอากลับมาวันนี้กัน นี่นะเริ่มทำการบ้านปิดเทอมหน้าหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะรีบทำให้เสร็จก่อนเลยใช่ไหม
いや、それけどね、これやっても意味ないからね。
ทำไมอ่ะ
ほとんどね、燃えないからね。
โอ้ยรีบทำอ่ะดีแล้วจะได้เสร็จเร็วๆส่วนหนูการบ้านหนูยังไม่เสร็จเลยของวันนี้อีก เคลียร์ไปเคลียร์ไป
時間もうえ、これ消してゴミや。
ลิคุหนูเขียนไม่สวยพี่เขาบอกมาเขียนใหม่เร็วเขียนไม่สวยแล้วก็เท้าเอาลงด้วย
まあ足汚い。お前足ぶっ潰すよ。
มาฟังพี่เขาบอกเร็วๆมาเร็วๆ
教えないよ、お前な。
เดี๋ยวเร็วเขาจะสอนแล้วลูกเร็ว
おう、もうやばい、すぐやるから。
ママ、許さないで。ママ、
これだけでしょうかね。
許さないで。
一応書いとこう。どうせまたまいいから。
なんかやだもん。
ん？
うん、うん。
15だから、7でしょ。はい、11になって、これで11に。3で6になるから、11になって、さらに0増やして、5、はい、終わり。で、これ強制点つけて、
終わり。終わりです。
あれ？強制。
นี่การบ้านของเด็กป.4 นะชอบหน้าปกหน้าปกน่ารัก
見てこれ超気持ち悪いんだけど、バカじゃん。
น่ารักมากมีหมาด้วย
知らんもん。そう見てる。
อันนี้สมุดวาดรูปเล่นลินะนะคะ
Here forever, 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 forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving This moment, can we stay here
ไปละ โอ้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 
forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive.